สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ห้างสุพรีมสามเสนนะฮะงาน NB Hobby ครับ วันนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบว่าแข่งสนุกสนุกนะ Open Box ตามกล่อง แล้วก็พิเศษด้วยว่าต้องใช้ body การ์ตูนนะก็คือที่มาจากการ์ตูนทั้งหลายแหละพวกแมกนัมโซนิกอะไรพวกเนี้ยได้หมดเลย เราก็จะไม่เจอมาร์คเฟรมแล้วครับจะเจอแบบพวกแมกนัมโซนิกยางนิ่มๆเด้งๆกันนะฮะ วันนี้ก็เป็น Open Box ตามกล่อง body การ์ตูน ลงฟรี2เบอร์นะถ้าใครอยากลงเพิ่มก็เบอร์ละ50แล้วก็เดี๋ยวจะมี bmax body การ์ตูนเหมือนกัน สนามวันนี้ฮะ โอเคมาแล้ว อันนี้ Open Box นะครับ Open Box ตามกล่อง body การ์ตูนครับผม โอ้วิ่งกันแรงมากเลยคัน น้ำเงินเป็นกันบัสเตอร์ครับแล้วก็สีแดงเป็นคอสโมโซนิก แล้วก็ตามหลังมาเป็นเฟรแมกนัมโอ้โห XTO กับโซนิกเอาเรื่อง XTO คันนี้วิ่งเอาเรื่องมากอ้าวโดนเขาสวนโอ้โห เรียบร้อยเลยสะดุดทีเดียว นี่ครับส่งวันนี้ มาอย่างนี้เลย ตามกล่องเลยประกอบจากกล่องเมื่อคืนเลยสดๆ ส่วน body นี่ก็เอา body ที่เคยทำสีมาใช้ไปก่อน เพราะว่า body ของมันยังไม่ได้แปะสติ๊กเกอร์เลย เดี๋ยวก็ไปดูสภาพเอาเพราะว่าเหมือนจะวิ่งกันไม่ออกเลย ยังไม่ได้ run มอเตอร์นะ
วันนี้เป็นการแข่งที่ตึงนะฮะวันนี้เป็นการแข่งที่ตึงมากนะ เอาแล้วรถใหม่กันทุกคนฮะ โอ้โหคุณเจแรงมากเลยนะฮะ หลุดไปหนึ่งครับ ตอนวิ่งคนเดียวไม่เคยหลุดนะฮะ โอ้คันดำใครอ่ะ
คุณวินไปแล้ว
เรียบร้อย
แรงเกินแรงเกิน แรงเกิน
มียกล้อเปล่ามียกล้อเปล่า สภาพนี้ไม่น่ายก
เฮ้ย
เปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลน
ยังจะยกอีกเหรอ
ปล่อยเลนไหนครับ ปล่อยเลนในโอเคยกล้อ
รอบชิง Open Box ครับ นี่มันแก๊งลาดกระบังหมดเลยเนี่ย โอเคครับปรับพี่นุชได้ที่3ไปเลยเนื่องจากรถไม่ได้วิ่งครบนะฮะ วิ่งก็ไม่ครบนะฮะ คุณอยู่ทีมเดียวกันนะ อ๋อ แล้ว ไอชิเร็ว ส่วนมากรถแรงหลุดก่อนนะไอชิ รอบชิงชนะเลิศครับ Open Box รถการ์ตูนพร้อม ผมยกให้ไป โอ้โห บอลทันจีอย่างแรง เราแรงผ่านครับ พี่นุชนำอยู่นะฮะตามด้วยคุณวินนะฮะคุณวินบี้มาแล้ว คุณวินบี้มาแล้วว้าวครับรอบสุดท้ายครับอ้าววินโดนะ โดนเฉยพี่นุชที่หนึ่งครับ มาที่สองวินที่สามโอเค ขอบคุณ
รอบชิงชนะเลิศ bmax รถการ์ตูนนะครับ มีบล็อกเก็ตจี2คันแล้วก็แม็กนัม1คันพร้อม ไป ตอนนี้ทะเลนำอยู่นะครับ เพื่อนมาแล้วทะเลเอาหลุดมาครับหลุดลาอันดาหลุดลาครับ จบแล้วนะฮะคันนั้นชนนะครับคันหลังชนนะฮะ การันตีแล้วนะครับว่า อันดับที่3แน่นอนแล้วนะฮะ โอเคทะเลที่1ที่2ครับอันดับที่3ยินดีด้วยจ้าโอ้โห กว่าจะได้ครับ